สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือป้าสา ชาแนลนะคะ เช้าวันนี้อากาศก็ยังหนาวเย็นอยู่นะคะ FC หนาวตั้งแต่เมื่อวานนะคะ ลุงเสือทำอะไรกิน บ่ได้หดน้ำต้นไม้ <laughs> ควัน เอ้ย บ่ได้กวาดใบไม้เลย เกิบข้างหนึ่งอยู่ทางใดเนาะ เมื่อวานจะเอาลงจากรถไว้ไสล่ะ
อิหยัง
เกิบนะ
เกิบอิหยัง
เกิบที่ข้อยไปเก็บมานะ
บ่ได้รู้นำใด
เนี่ย มันเอาไปอีกแล้วบ่ใส่
อยู่พุ้น ว่าอยู่พุ้นมีบ่อยู่ไส
ข้อยว่าวางไว้อยู่หลังรถเจ้านั่น เออ แต่ว่าอีกข้างหนึ่งบ่ทันได้เห็น โอ้ อุกอั่ง หมาคาบเกิบ อากาศก็เย็นเย็นหนาวนะคะ FC โอ้ ละมุดบ่สุกแล้วบ่ ไม่ได้ดูหลายวันแล้วนะคะ มันสุกเบิดแล้วบ่ ยัง โอ้ แห้งแข็งแรงเลย บ่ได้หดน้ำ ว่าก็ย่างไปเบิ่ง ใดใส่อันใด ทันได้เต็มง่ายดอก โอ้ สุกหน่วยหนึ่ง เดี๋ยวรดน้ำต้นไม้กันดีกว่า FC มันแห้งแล้วนะคะ ยังไม่ว่างกวาดใบไม้เลยนะคะ FC ช่วงนี้นะคะต้องไป ช่วยงานที่วังปู่ก่อนนะคะ เดี๋ยวว่างๆแล้วค่อยมากวาดแล้วก็เผานะคะ ถ้าไม่เผาก็เดี๋ยวลมพัดก็จะปลิวไปอีกคือเก่านะคะ สายยางรดน้ำต้นไม้กันนะ ใส่ละ ไปเปิดปั๊ม
ตัวปุ่นปิดให้เราบ่ตัวหลังน่ะ หนูหยัง หางได้ที่ใดวะ นี่ เอาเบิ่งดู
หาแต่แนวเป็กบ่
เห็นบ่
รดน้ำต้นไม้ก่อนนะคะ ลุงเสือก็เฮ็ดแนวกินปิ้งหนูนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ
มันแช่เย็นไป
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องลุงเสือป้าสา ชาแนลนะคะ แล้วก็ฝากช่องพระนุด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ